นะครับสวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะป้าดมือนี่กะคนหลายคือเก่ามือนี่กะโอ้ เอฟ ซี ตัวยงนะครับเนาะ มือนี่กะจะพร้อมปล่อยเลขแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บบรรยากาศก่อนนะครับเตรียมปากกากระดาษขึ้นไว้ให้ดีนะครับเมื่อวันนี้เป็นกลุ่มแรกที่เราจะปล่อยหวยนะครับ อ่ะสวัสดีวันจันทร์ ที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี ก็ยังมาให้กำลังใจกันทั่วประเทศนะครับเนาะอ่ายังหลายคือเก่าครับเหนียวแน่นครับเหนียวแน่นถือเลขบ่ถือกะมาคือเก่าเด้อนี่เด้อนะครับเนาะเอามื้อนี้อาจารย์จะปล่อยแนวทางครั้งแรกนะครับฟังพร้อมกันทั่วประเทศอ่ะนะครับเนาะอ่ะสาธุน้ำกันนะครับเด้อ เออ เอามือขึ้นสั่นบัดดิอ่ะ ข้างข้างเดี๋ยวนะครับเด้อโทรศัพท์ข้างบัด ไม่ได้ซื้อไม้ใช่ปะ เฟซบุ๊กอาจารย์กับปิวเด้อตอนนี้นะครับหลายคนก็จะนำหาเฟซแท้ว่าเห็นนะครับมันปิวครับมันถือแกล้งนะครับเนาะอ่าปิวอ่อนหลอนเล่นกับบ่ได้นะครับ ก็มีเพจอยู่อ่ะ เดี๋ยวนะผมแชร์แป๊บหนึ่งครับ เพจปลอมก็หลายนะครับต้องบอกก่อนนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหานะครับเนาะถ้าเห็นอยู่ไหนนั่นก็คือของปลอมเด้อโปรดระวังมิจฉาชีพนะครับเด้อ นะครับเนาะอย่าไปเชื่อมันเด้อมันเก่งก็ตัวจริงอีกครับเพจปลอม อ่ะตอนนี้ Facebook แค่ผมปิวนะครับเป็นระยะเวลาสี่หนึ่งมือแล้วเล่นบ่ได้เลยหายไปเลยนะครับเนาะ
ผมก็เป็นเมื่อคืน
เหรอ มันให้ยืนยันตนเหรอ
ใช่ครับ
ผมมันให้ผมถ่ายหน้านะของผม ยื่นอุทธรณ์แต่ยังไม่คืนเลยนะครับกะว่าเป็นยังปิวกะสร้างมันครับมันมีคนแจ้งครับช่วงนี้เขามันใส่อ่ะอาจารย์ถามคำแรกเลยเหมือนหลายบ่เนาะแปดเนี่ย อ่า โอ้บ่ค่อยเหมือนหลายเขาเขาอั้นนั่นเนาะ งวดหนึ่งพฤศจิกาศูนย์เขาก็หลุดมาเทื่อหนึ่งมันบอกงวดนั้นเขาบอกว่าศูนย์พ่อมึงบอกมันบอกงวดนี้แปดโคตรพ่อมึงบอกเขาว่าเออเขาแถมโคตรพ่อให้พ่อมันนี่อ่ะนะครับคือยังว่าแหละครับอาจารย์ก็บอกอยู่ลูกเทือเนาะว่าเลขเรามีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ อาจารย์เองก็บ่ฮู้ว่าเลขออกหยังทาฮู้ปะนั่นอาจารย์ก็จะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกแม่นบ่ล่ะก็เป็นแค่แนวทางเขาก็โปรดใช้สติวิจารณญาณวิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับก็ ยังเข้าตาเนาะความรักบ่บัดนี้ อืมอย่าเพิ่งมาเข้าตาเอาเตรียมเขียนเลขแล้วเดี๋ยวนะ กะนะครับเลขเข้านะครับ ทั้งหมดนี่รวมระยะเวลาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมตั้งแต่งวดแรกจนถึงหนึ่งกุมภาพันธ์งวดเมื่อกี้เป็นระยะเวลาสิบห้างวด ซึ่งสาเหตุที่มันอั้นก็คือเฮาเข้ามาเนี่ย สิบสามงวดเขาหลุดเพียงสองงวดคืองวดเมื่อกี้หนึ่งกุมภาพันธ์กับหนึ่งพฤศจิกาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนั่นคือหลุดสองงวดก้อนหน้านั่นการถ้านับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมมาฮอดอ่าหนึ่งพฤศจิกาเนี่ยเขาเข้ามาแปดงวดติดงวดที่เก่าก็คือศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งพฤศจิกาเขาก็หลุดรอบนั้นก็บ่มีศูนย์เลยทั้งบนทั้งล่างโดนด่าโคตรพ่อโคตรแม่เต็มอยู่ครับนะครับนี่แหละเขาว่าเฮ็ดความดีมาลอยเทือพลาดเทือเดียวเนี่ยซัวเลยพี่น้องอ่าเพราะว่าแปดงวดน่ะเขาบ่นับได้ว่าอาจารย์เคยเฮ็ดได้บาดที่นี่ก็กลับมาดังหลังจากนั้นหลังจากศูนย์หลุดอาจารย์ก็ประกาศว่าเดี๋ยวปูสิคัดคน พอให้คนที่มันว่าสาธาที่มันด่าเฮาออกไปเนี่ย หนีเหมือนก่อนเดี๋ยวเลขเฮาก็กลับมาแม่นบ่หลังจากนั้นหนึ่งท่านว่าเฮากลับมาเด้งบนล่างเลยเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็ยาวเลยบัดนี้มันก็เลยกลับมาดังอีกครั้งนะครับคือจังว่าแหละ อาเลขออกแล้วเขาจะเห็นดอกว่าไผเนี่ยสาธาอีหลีหรือว่ามาแค่ผลประโยชน์เจ้าของผลประโยชน์คืออย่างเลขว่าเขาเห็นว่าอาจารย์นอตตี้ฮูขี้ฮูดากมาอีกล่ะช่วงนี้มาอีกแล้วเปิด ติ๊กต็อก เปิดเฟซบ่ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าอย่าง แปดมึงอยู่ไหนแปดคุ้ยมึงบอกจังเสีย เต็มอยู่นะครับพี่น้องลังเทือกะกูไม่น่าตามมึงเลยกูตามครั้งแรกโดนแดกเลยจังเสียอ่ะผมก็เลยถามก็ไปว่าเจ้าบอกว่าเจ้าตามที่แรกโดนแดกแล้วงวดที่มันเข้าเจ้าคือบ่ตามแม่นบ่ล่ะอ่านั่นแล้วก็แปลว่าดวงเจ้าอ่ะก็บ่คันได้ดีปานใดพอผมก่อนเจ้าสิตามงวดเมื่อกี้น่ะก่อนนั้นน่ะผมก็ให้เข้ามาตลอดแม่นบ่เจ้ายังบ่ตามเลยเจ้ามาตามยังงวดที่มันหลุดนั่นก็แปลว่าดวงเจ้าบ่ดีนะครับแล้วก็คือว่าล่ะปูคัดคน อ่ะก็ขอให้คนที่ด่าคนที่ว่าอีหยังอาจารย์เนี่ยอาจารย์บ่ไปโต้ตอบหรอกขอให้ออกไปบ่ต้องตามบ่อยากเสียเงินอย่าตามครับเพราะเฮาบ่ฮู้ว่าเลขออกหยังเฮาก็เดาเอานะครับเนาะอ่ะเฮาทายกันเอากะ คันใจใจก็อย่าตามเด้อซุ่มที่ด่าเพราะลำพูลางคนนี่ด่าอยู่งวดหน้าก็ตามคือเขา <laughs> เออนะครับเนาะกะมื้อนี้กะ เป็นมื้อเลิกดีนะครับผมก็จะปล่อยเลขนะครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้ฟังจากปากผมนะครับเนาะ และมื้อนี้ก็เซอร์ไพรส์อยู่คนก็หลายหลากหลายคนก็เห็นเลขรุดออกไปสามเมียงอะเลขปลอมนะครับเนาะผมบอกแล้วว่ามันมีคนต่างๆไม่วิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ปล่อยสามแน่นอนหน้าแตกไปเลยบ่มีสามจักโตนะครับเนาะอ่าหมายถึงบ่ได้ปล่อยตัวเด่นเป็นสามเด้อนะครับอ่ะ กะแต่ว่าแปดเนี่ยมันกะผมกับฟันแม่นบ่ล่ะครั้งแปดเนาะเออหามันเอ้ยสามตัวหน้าสามตัวหลังบ่มีฮอดแปดเออ หกตัวบนก็บ่มีแปดสองตัวล่างก็บ่มีแปดเขาก็เลยโพสเฟซเลยแปดอยู่ไหน <laughs> เออ บุรังคนว่าหยังก็มีแปดอยู่ในตรวจก็มีนะครับเนาะโอ้ยเนาะ ผู้ลังคนก็ด่าผมครับบัดที่นี่ก็คือว่าล่ะเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่อยากเสียเงินเฮาก็อย่าเล่นบ่มีไผบังคับเงินอยู่ในกระเป๋าของเฮานะครับเนาะเฮาก็เลือกเล่นเองแต่ถามว่ามีคนเหมือนหนีบ่มันก็มีคนที่ถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเพิ่นจึงได้เหมือนหนี แล้วก็ผู้ลางคนว่าไม่เห็นจะแน่เลยถามว่าแน่เขาว่าอั้นทั่วประเทศหรอกครับรอบนี้เขาอั้นคักอีหลี อั้นคักอั้นแน่อั้นฮอดเมืองนอกเมืองไทยนะลอตเตอรี่หลักแปดนี่แพงคักนะครับผมก็ซื้อบ่ได้เพราะผมก็ แพงมาไหนผมก็ได้ซื้อเนาะงวดนี้ก็อ่ะเตรียมปากกาเลยนะครับเนาะ ก็ขอแจ้งอีกครั้งนะครับสำหรับหน้าสำนักวันนี้เรามีบริการติดสติกเกอร์รถฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผู้ใดย่างออกไปก็ไปลงทะเบียนให้ลูกน้องผมย่างติดได้เลยฟรีนะครับเนาะสติกเกอร์ศิษย์ปู่ใหญ่วอนอตนะครับเนาะติดได้ฟรีส่วนไผจะบูชาเสือบ่หูว่าเหลือบอนะครับสำหรับเสือเขียวอยู่ในสำนักครับบรรทุมงคลกับเหรียญรุ่นแรกนะที่อาจารย์เพิ่งจัดสร้างนะครับรุ่นชนะจนนะครับเด้อปูองค์ดำนะครับอ่า number แรกก็หนึ่งถึงพันอยู่ในนั้นนะครับเนาะผู้ใดอยากเข้าไปเบิ้งกับไปเบิ้งเด้อนะครับเนาะอนาคตอาจจะขึ้นเป็นเหรียญละแสนก็ได้นะครับเพราะว่ามันดังไปหนานะครับเนาะอ่า แล้วก็ผู้ใดมาบ่มีดวงก็ไปหาปูองค์ดำนะครับผมว่ารอบนี้ปูบ่อยากกินและล่ะบักขามหวานอืม เพราะว่าผมบ่นแล้วบ่ได้มันก็จิมันหลายผลเนาะเมื่อกี้เป็นรถกระบะผมแม่ผมแจกให้บ้านนะครับเพิ่นกินอย่างนึงผมว่าผมเห็นคนน่ะเอาหยังมาไหว้แน่เอาข้าวหลามบ่มื้อนั้นอืมเอาข้าวหลามเอาหยังอีกว่าที่ผมเม่มใบมื้อนั้นปะ มีข้าวหลามนี่ล่ะ แล้วก็อีหยังวะผมจำบ่ได้ ข้าวเหนียวมะม่วงอันนั้นผมอยากแล้ว <laughs> ผมก็เลยบอก <laughs> เอามาเบิ่งก่อนมีหยังเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วผมนึกได้ผมสิบอกนะครับก็จังไปบ่นน้ำปูอ่ะไปบ่นเพิ่นเบิ่งนะครับผลไม้เก้าอย่างจังซี่นะครับก็ได้นะบอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่เข้าไปน้ำอ่ะฟังพร้อมกันนะครับเนาะเดี๋ยวเตรียมกล้องให้พร้อมก็นะครับย้ำอีกครั้งเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณเลขมีเข้ามีหลุดอาจารย์ไม่รู้ว่าออกอะไรทันหรือผมซื้อเองเราเงินมาแจกครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ อ่ะ มีหกอย่างแน่ หกสาม หกแปด สามแปด หกสอง เลขมีอยู่สี่คู่อย่าตัดออกนะครับฟังอีกครั้งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกเป็นแค่แนวทางหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสอง สามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสอง ฟังอีกครั้งหกสามแปดกับหกสามสองนะครับ เม็ดเดียวหกสามสามหกผมฟันออกตัวเก่าอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะอ่า สองแสนเปอร์เซ็นต์เลยวะ <laughs> ความน่าจะเป็นห้าแสนเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะอันนี้สำหรับความน่าจะเป็นสำหรับผมคนเดียวนะอ่า คนดูไลฟ์หนึ่งหมื่นแปดพันขนาดเฟซผมถือบล็อกแค่นี่ถ้าเฟซผมมาถือบล็อกคนน่าจะเบิ่งเป็นแสนละมือนี่ ฝันก็นั่นแหละ ฝัน ฝันน่ะฝันเห็นผมอ่ะที่เอาซาเล้งไปเติมน้ำมัน ในฝันน่ะจะเอาซาเล้งไปเติมน้ำมันบาดเที่ยเนี่ยกำลังยิงยางไปขึ้นซาเล้งนี่งูหน่อยนี่เต็มเลยจนได้กระโดดเหยียบอยู่ทั้งเบาะนะครับก็แปลว่าโศกกับสีมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นงูหน่อยมีหัวหน้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อ่าแต่ว่างูสีดำเป็นครั้งแรกคือผมฝันเห็นงูสีดำนะครับ อ่าขนาดจะบริวารปูนะครับซาเล้งกับสามล้อเนาะงูกับยังละเตียวงูหน่อยนะเจ็ดบ่เออเตียวเด้อนะ นะครับแต่ว่าเลขงวดนี้กะผมคิดว่า ผมมาหกสามคือเก่า จักเป็นหยังเพราะเลขมันก็ออกซะตัวเก่าวนไปวนมานะครับเนาะเฮากะงวดนี้เฮากะเบาๆเอานะครับอย่าพึ่งไปนี่มากนะครับผมลองเบิ่งอีกก้อนงวดหน้านี่จังว่ากันอีกแต่ว่างวดนี้ก็พอได้อยู่นะครับก็ ถือว่าได้ลดกระแสลงมื้อนี้ก็จะให้แนวทางพี่น้องสปปฟังเล่านำนะครับกะ ว่าที่บอกอย่างเลยลืม <laughs> เลขมันก็สามารถออกได้อีกตัวเก่าเราออกได้อีกคือเก่านะครับเนาะเลขที่หลุดไปก็เป็นเลขปลอมที่เขาบอกว่ายังก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามโมแมนเด้อพี่น้อง ผมไม่ได้ให้สามนะผมให้หกนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนว่ารอบนี้ ตัวที่มันเด่นๆนะมันอยู่ตัวสุดท้าย นะครับเนาะคิดเอาเองว่าตัวสุดท้ายคือตัวไหน แล้วงวดนี้อาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ธูปปู่อาจจะตรงกับในชุดนี้ก็ได้นะครับเนาะแต่ผมจะว่าขั้นบอกดอกธูปปู่แต่ผมกะว่าไปแล้วว่าตรงนี้ในชุดนี้แหละธูปปู่งวดนี้นะครับก็คิดว่า ตัวสุดท้ายนี่งามกว่าหมู่นะครับเนาะ แต่ว่าหกสามน่ะมันออกแล้วก็อย่าไปตัดออกนะครับจำได้ว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เลขปีนั้นออกแปดศูนย์บน สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขออกแปดศูนย์ล่างอีกมันออกตัวเก่าสองรอบนะครับอ่าแต่ว่าปีนั้นไม่เป็นแปดศูนย์กาขออย่างเดียวปูเอ้ย เจ้าแปดย้อนหลังผมเด้อคันที่ย้อนหลังไงมันมาคู่กับหกเด้อแปดหกหกแปดล้วนถ้าเจ้าออกแปดศูนย์นี่ค่อยเป็นบ้าเลยเด้ <laughs> งวดหน้าเนี่ยเออ ได้มาละเพราะว่าตอนศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เขาหลุดงวดต่อมาผมก็ให้ศูนย์อีกมันก็มาแม่นบ่ล่ะครับแต่งวดนี้ผมก็ ให้หกไปเลยนะครับหกกับบอกปูอย่างเดียวอย่ากลับหัวทางงวดเมื่อกี้ธูปปู่ผมมันแปดเก้าสามอันผู้ใดกลับหัวเก้าสามนั่นก็อาจจะถืออยู่นะครับผู้ลังคนถือย้อนว่ามันสื่อบ่ได้เลยมันเหลือแต่เก้าสามกับหกสามน่ะมันก็เลยถือนะครับเนาะแต่คือยังแม่แล้วเนี่ยรอบนั้นแล้วก็ถือมาจักแสนกว่าแม่ แสนกว่าบาทนะครับงวดนี้ขึ้นเขาไปจักบาท อ๋อใครตัวมาเสียเงิน <laughs> ผู้ลังคนนั่นเจ้ามือขึ้นโพยก็เลยบ่เสียเงินนะครับเนาะได้ไปแล้วเขาก็ไปหาโลดผมก็ยังมั่นใจว่าอันนี้คือเก่าล่ะก็ต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นยังรอบนี้อาจารย์คือปล่อยเลขซ่าลงเพราะเขาด่าเขาด่าว่ามึงอ่ะเฮ็ดให้เลขแพงขึ้นให้อั้นขึ้นเฮ็ดหยังมามันก็อั้นจังซี่ผมก็เลยปกติเลขออกปุ๊บผมปล่อยเลยผมก็เลยให้เวลาหายใจครับมื้อนี้ลอตเตอรี่อาจจะบ่แพงซ้ำงวดก่อนเพราะว่าหยัง วันนี้ลอตเตอรี่เขาไปเอามาเหมือนแล้วอ่ะเขาไปเอามาแล้วราคามันจะถูกเพราะเขาไปรับมาถูกนะบ่คืองวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้เขาไปรับมากกับหาใบเก้าร้อยแล้วเขาเลยต้องมาขายพันอ่ะรอบนี้ก็ได้ถูกอยู่นะครับเนาะอ่ะ บัดนี้เอาเล่าบ่พี่น้องสปปลาวเนาะอ่ะ อ่านะครับเนาะผู้ใดอยากได้เลขลาว Facebook อาจารย์ปิวเด้อนะครับฝากไปถึงทุกคนเนาะหลายคนทักเฟซมาว่าอาจารย์บอกอาจารย์บ่ให้บอกเด้อเฟซข่อยปิวนะครับเนาะเออ อ่า ลาวก็แปลกนะงวดนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งอาจารย์นอตตี้บ่ลงสำนักอื่นกับบ่ลงคือกันเออบัดที่นี่ตื่นขึ้นหกทั่วประเทศได้ไปเออเอออย่าจื้อบัดเนี่ยเอาไผก็มีหกบัดเนี่ยเออ เดี๋ยวถ้าเบิ่งรถอันอีกถึงได้อีกค่อยเออ อาจารย์ก็เสียใจอยู่ครับคนก็ด่าคักด่าเนี่ยด่าหอดพ่อหอดแม่ลังเทือก็เลย นะครับก็เสียใจอยู่จ้าเขียนหยังผิด หกสามแปดหกสามสองแม่ อ่ะน้อยนะครับเอาน้อยก่อนเนาะ โอ้บ่แมนเฟซตึกบอก อ่าน้อยนะครับห้อยหน้าห้อยหน้าแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับ น้อยนะครับรูดสาม สามหก เอ้ยเอาไหมสามศูนย์ สามหก หกศูนย์ สามแปด ฟังอีกครั้งสามศูนย์ สามหก หกศูนย์แล้วก็สาม สามตัวมีสามศูนย์หกกับสามศูนย์แปดนะครับหน่อยถ้าไม่ทันค่อยมา ฟังกับแอดมินเนาะ คนเมืองเท่าไหร่ หมื่นสี่พี่น้องเออเฟซบุ๊กข่อยกับว่ามี เฟซบุ๊กถึงบอกนะครับฝากไปติดตามเฟซสำรองนะครับณัฐพงศ์สุภพิษเพิ่มนามสกุลเป็นรอเรือสองตัวนะครับผู้ติดตามหกหมื่นนะครับเนาะเฟซจริงห้าแสนปิวนะครับ ลาวนะครับพี่น้องทั้งสปปลาวเพิ่นขอมานะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะลาวพัฒนานะครับเด่นหาครับผม ห้าสี่ ห้าเจ็ด อืมคือเขียนผิดเนาะบัดนี้เดี๋ยวนะ โอ้ยเอา แล้วผมเขียนหาเจ็ดแล้วผมยังเขียนเจ็ดหาอยู่เอาอย่างเอาเจ็ดห้า แล้วก็ห้าแปดครับอ่าเหลือสามตัวเขียนเลขผิดว่าเป็นยังหาหรอกเจ็ดหาเนาะ เรานะครับห้าสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดห้าแล้วก็ห้าแปดอ่า สามตัวมีห้าสี่เจ็ดกับห้าสี่แปด เอาเล่านะครับผู้ใดบ่เล่นกะเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะ อ่ะย้ำอีกครั้งเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ทักเพื่อนไปหาไม่แจกวันเกิดนะครับถ้าเห็นอาจารย์นอตตี้ ให้คิดก่อนว่าปลอมแม่นตัวจริงก็คิดว่าปลอมไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปลงเสื้อนะครับเนาะพี่น้องถือตัวไหลนะครับเนาะมันก็จะเข็นอย่างผมเนี่ยนะครับ ลังอันมันทักไปจีบฮอดผู้สาวเด้อเออเมียผมก็เลยสีดาอยู่เออ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจขอไม่คุณนะ เฝ้าหาเด้อลอตเตอรี่เด้อ เออ อาจารย์ก็สิเฝ้าคือกัน อ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตังอะหังวันทา อะนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทาอนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทาอนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคา ขันธปริตัง บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอพรขอเงี้ยวๆด้วยรอบนี้ เนาะ ขอเอาเง่ากว่ามูอาจารย์กันเลยนะครับเนาะขอให้เลขเข้ากลับมาเข้านะครับก็ถือว่าดีแล้วล่ะผู้ได้คัดค้นไปนะครับเนาะคนที่บ่เชื่อว่าศรัทธาให้เพิ่นออกไปซากะจะมาซื้อน้ำเฮานะครับให้เหลือแตาเฮาเดี๋ยวก็รู้นะครับคือจังอาจารย์บอกหลังว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดเนี่ย ผมนั่งให้งาคนกระดาผมยังเมืดมือนะครับผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็รู้พอหนึ่งท่านว่าสำนั่นล่ะเห็นเนาะเฮาก็กลับมาตื้มเลยบัดนี้นะครับเนาะกะงวดเมื่อกี้ก็ดังไปอีหลีไผก็ซื้อน้ำนะครับคนบ่มีดวงก็ท่วงกันบัดนี้นะครับเนาะอ่ากะเดี๋ยวจะพาเบิกเนตรให้นะครับในระหว่างที่อาจารย์อัญเชิญเทวดาก็รับตาขอพรไปเรื่อยๆพอขอพรเสร็จอาจารย์จะบอกยืนขึ้นเข้ากันย่างๆมาเคาะหัวแล้วก็ย่างออกไปเรื่อยๆส่วนไปจะถ่ายรูปจากมันตั้งแถวสองแถวสลับใส่หัวถ่ายใหม่นะครับอย่าลืมนะครับเนาะออกไปก็ลงทะเบียนให้ลูกน้องผมย่างตีสติกเกอร์ให้ฟรีนะครับเนาะสติกเกอร์สิทธิ์ปู่ใหญ่วานอตนะครับถ้าอาจารย์ไปพ่อสติกเกอร์เจ้าของนี่น้ำเปล่าน้ำมันถ้าผมเห็นเนี่ยผมแจกเงินให้พร้อมสองร้อยนะครับเด้อพอได้เติมน้ำมันนะครับเนาะหลายคนว่าคือแจกหน่อยแต่มือนึงมือนั้นไปพ่อสิบขั้นครับพี่น้องเออเกือบตาย <laughs> นะครับเนาะอ่ะคนขึ้นตั้งจิตตั้งใจ ปริตวานะเมตังสะเมตตาปะทันตาวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะลตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมจลุวนะคาเนเกหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยคะกันปนาคาติทันตาสันนิเกยัง มุนิวระวจนังสาโทเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทนโตทิพะจักขุงวิโสทายิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะอนับริตังนะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจิ อ่ะวันที่นี้เฮาก็ยืนขึ้นครับ